ว่าฉันจะรักเธอได้อย่างไร เมื่อใจรู้ดีว่าดี
วดีไปเข้าคอร์สเจ้าสาวมานะคะ ยุ่งยากมากเลยอ่ะ เราวดีนานไหมคะ
ไม่ครับ
เพราะ เมื่อกี้นี้ที่รอวดีอ่ะ เบื่อไหมคะ
ไม่เบื่อครับ เออวดีหิวหรือยังอ่ะ ผมว่าเราแวะหาอะไรทานกันดีกว่า
ที่ไม่เบื่อเพราะเจอนางดาวมากกว่า นางดาว แกจะตามจองล้างจองผลาญฉันไม่ถึงไหน
ขอโทษนะพี่ต้นที่ดาวมาช้า แล้วนี่พี่ต้นยังไม่ได้สั่งอะไรทานอีกเหรอจ๊ะ เดี๋ยวดาวให้เขาเอาเมนูมาให้ใหม่นะ จริงสิพี่ต้น นี่เมื่อกี้พี่ต้นมีอะไรจะบอกดาวเหรอจ๊ะ
ไม่มีอะไรหรอกดาว เดี๋ยวพี่มานะ
ต่างคนต่างไป ต่างคนก็รู้ว่าเราต่างกัน แค่คำว่ารักไม่พอเหนี่ยวรั้งเราได้ทุกอย่างเมื่อมันสายจนเกินแก้ไขต่างคนต่างไป ต่างคนต้องรับความจริงเอาไว้ เก็บคำว่ารักที่มีให้กันในหัวใจ เก็บในห่วงทรงจำจบความรักที่มีต่อกันต้องยอมทำใจ
คุณวดีคะตัวอย่างการ์ดแต่งงานค่ะ นี่
ออกไปได้ละออกไปสิ
เป็นอะไรไปวะดี ดูสิ อาละวาดบ้านเกลื่อนไปหมดเลยเนี่ย
ก็เรื่องนางดาวคุณน้องสิคะแม่ไม่รู้จักจบสิ้นสักทีอ่ะแม่คิดดูนะคะวันนี้วดีไปเข้าคอร์สเจ้าสาวมาแทนที่คุณแม่ของตัวเองจะนั่งรอ แต่คุณน้องก็กลับไปซื้อของให้นางดาวอะค่ะแม่
แหมอีนางเด็กนี่มันกะจะแย่งคุณน้องไปจากลูกของแม่ให้ได้หรือยังไงเนี่ย แต่ลูกแม่ใจเย็นเลยนะลูกนะเพราะว่าถึงยังไงเนี่ยเราก็ชนะ เพราะคุณน้องก็เลือกที่จะแต่งงานกับแก
วดีก็กลัวว่าจะได้แต่ตัวคุณน้องมาสิคะแม่ แต่ถ้าใจของคุณน้องยังอยู่กับนางดาวแล้วก็วดีไม่ยอมเด็ดขาดค่ะ
ไม่เอานะวดีใจเย็นนะลูกอีกไม่นานน่ะนางเด็กเนี่ยมันก็จะต้องไปจากที่นี่แล้ว แล้วเดี๋ยวคุณน้องก็ลืม หรือดีไม่ดี นรกอาจจะมาเอาตัวนางดาวไปก่อนเวลาอันสมควรก็ได้ แม่จะช่วยภาวนาให้
ว่าฉันจะรักเธอได้อย่างไร เมื่อใจรู้ดีว่าดีไม่พอ ไม่อาจขอแม้เพียงให้เธอสนใจ